สวัสดีครับ มามู Channel นะครับ วันนี้พาเพื่อนๆนะครับมาเล่นเกม Knights of Braveland นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็สู้กับพวกศัตรูก็คือ Undead เป็นอมตะนะครับ ตัวนี้ที่ผมฆ่าไปก็คือ Seeker of the Battle นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวใหม่นะครับเพื่อนๆที่ชื่อว่า Ice Walker นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า Ice Walker เนี่ยมันโหดแค่ไหนนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ นี่เสียเนื้อไปหนึ่งชิ้นนะครับสำหรับการเดินนะครับเพื่อนๆ โอ้โหเจอพวก orc มาอีกแล้ว เนี่ยครับ เจ้านี่เหมือนอินเดียนแดงเลยอะ เอ้าโดนตีเฉยเลยอะ อาวุธก็แบบว่าไม่ค่อยดีนะครับเพื่อนๆ อืมมันร้ายจริงๆเลยพวกเนี้ย เอ้ยเกือบ จะหนีไปไหนจะหนีไปไหนจะหนีไปไหน เออต้องเล่นงานมันด้านหลังนะพวกเนี้ยจะดีนะครับ เรียบร้อย น้อยน้อยน้อยคิดจะโจมตีเราเหรอชนะแล้วโอเค ไอ้ที่เป็นรูปหัวกะโหลกนี้ถ้าเพื่อนๆตีมันนี่มันจะระเบิดนะครับ เนี่ยครับเห็นไหมครับต้องออกห่างนะครับเพื่อนๆไม่งั้นเราจะโดนระเบิดเองนะครับ ชนะแล้วนะครับ โอเคต่อไปก็ส่วนใหญ่ผมจะชอบเดินทาง ที่เป็นรูป อ่าเหมือนเป็น question mark นะเนี่ยครับ set up camp เห็นไหมเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆมีเต็นท์ตรงนี้นะครับที่อยู่ตรงกลางด้านขวามือที่เป็นรูปเต็นท์ที่ขึ้นเครื่องหมายเลขหนึ่งเนี่ยครับเราก็จะ set up camp ได้นะครับเพื่อนๆแต่ถ้าเราไม่นอนพักผ่อนเพราะว่าเราคิดว่าเลือดกับ อ่าอย่างอื่นหลายๆอย่างเรายังเต็มอยู่ก็ go past ก็คือผ่านไปเลยนะครับ ไม่ต้องนอนพัก เอาบอกว่าเห็นบางอย่างที่มันผิดปกติอยู่ใต้พื้นดินนะครับเราก็เข้าไปในถ้ำ อ๋อครึ่งครึ่งนะครับ success มีครึ่งครึ่ง โอ้โหได้ success นะครับ <gasps> ลงโอเค โหเขาบอกว่าให้ไปด้านบน พื้นด้านบนหรือว่าให้ไปสำรวจพื้นด้านล่างนะครับ อืมเอาไงดีพื้นด้านล่างดีกว่า โอ้ย อือหือได้อันที่แย่ที่สุดเลยอ่ะ เดี๋ยวต้องสู้กับกอบลินนะครับ เนี่ยครับ โว้ว กอบลินมันปกป้องคุ้มครองอยู่ที่ ที่ฐานนี้อยู่นะครับเพื่อนๆ โอ้โหโดนจนได้ ไม้มันยาวนะเพื่อนๆ มันเลยได้เปรียบนะครับ โอ้ดูมันพุ่งมาดิ โอเค มาเลย มันใส่เกราะมานิดหน่อยนะครับเพื่อนๆ เอาซี่มา มาซี่เพื่อน โยนก้อนหินมาใส่เราอีก แหม มาท้าทายเราเดี๋ยวเหอะ เรียบร้อยนะครับ ชนะแล้ว เฮ้ย อันนี้คือถุงมือ ทำไมเหรอ ใส่ไปก่อนเหรอ ไม่เอาอะเอาดาบดีกว่านะครับ ชนะแล้วถุงมือมันใกล้ตัวเกินนะครับ หมายถึงระยะโจมตีมันใกล้เกิน นี่เสียเนื้อไปอีกหนึ่งชิ้นนะครับ อันนี้เป็นทางวาร์ปนะครับเพื่อนๆประตูวาร์ป เปิดไพ่อีกแล้ว โอเค ได้เงินนะครับ <laughs> ได้เงิน โอ้ เอ้ยเขาบอกว่ามีกอบลินนะครับ ที่มีหอกยาวอ่ะ กั้นขวางทางเราอยู่นะครับ อื้อหือเนี่ยไอ้เจ้าหอกยาวพวกนี้ จริงๆมันก็ไม่ได้เก่งอะไรนะครับพวกนี้ นี่นี่มีท้าทายเรา มีท้าทายเรา นี่เอาไป เอาไป กล้ามาก นี่พุ่งมาเลยแฮะ เออ เอาสิ อืม มาสิ มา มา ท้าทายหรือเพื่อน มาเลย ชนะแล้วนะครับ อืม ได้เต็นท์มาด้วย โอเค ก็ยังดีนะครับ เพราะว่าถ้าเลือดลดมากๆแล้ว แต่ว่าจุดที่จะกางเต็นท์ได้เนี่ยมันหายากนะครับเพื่อนๆ พอๆกันกับ การที่จะหา อ่า พ่อค้าเลยนะครับ เอ้า กอบลินขอบริจาคนะครับ โอเค อันนี้เราทายทายเต่าเอา โอ้ ได้นี้ก็คือโอเคนะครับ โอเค เขาให้อาหารเรามาตั้งสามชิ้นแน่ ดีมากเลยอ่ะ ขอบใจมากนะเพื่อน อ้อ เจอแม่ค้านะครับ เอลแม่ค้า เดี๋ยวมาดูกันว่าเขาให้อะไรมาบ้าง นี่อาหารนะครับเพื่อนๆ โอเค โอ้ อาหาร ได้อาหารเยอะเลยอ่ะ นี่ฮิลลิ่งนะครับ หืม แต่เลือดผมยังไม่ค่อยลดเท่าไหร่ โห มีทูตั้งสอง โอเคมากเลยนะครับเพื่อนๆ เนี่ย เดี๋ยวเราจัดการฆ่าเจ้ารองบอสตัวนี้นะครับ นี่มันเป็นกอบลินตัวนี้ มันเป็นรองบอสนะครับเพื่อนๆ ตัวนี้อย่าไปประจันหน้าตรงๆกับมันนะครับ นี่คือควิกบูมนะครับ ไอ้เจ้านี่ อย่าประจันหน้าตรงๆกับมันนะครับ แล้วเวลามันเงื้องเนี่ยต้องรีบหลบนะครับเพื่อนๆ นี่หลบนะครับ ต้องรีบหลบเลย มันเหนื่อยนั้นเหนื่อย มันพักนะครับ เราก็จัดการมันซะ นี่มีขว้างใส่อีกต่างหาก หลบนะครับ เหนื่อยเหนื่อยนั่งพัก นี่ มันร้าย นี่ โห มันเหนื่อยนะครับ พัก อุ้ย พลาดนิดเดียวครับ อืม อันนี้หลบนะครับเพื่อนๆ อยากเข้าไป มันเหนื่อยแล้ว เออ เรียบร้อย ชนะแล้วนะครับ Ice Walker นะครับ ตอนนี้เราต้องเจอ Ice Walker นะครับเพื่อนๆ อันนี้เราวาร์ปต่อนะครับ ไปอีกแผนที่หนึ่ง เปิดอีกแล้ว เปิดแต่ไพ่ โอ้โห ได้เหรียญเงินอีกแล้วนะ ได้เหรียญทองอีกแล้วนะครับเพื่อนๆ เอ้า เราหาโดน โดน โดนเอา โดนเอาแล้วนะครับ เอาเหรียญไปเหรียญหนึ่งนะครับเพื่อนๆ เมื่อกี้ เรา lose หนึ่งเหรียญนะครับ มันบอก อันนี้น่า น่าเสี่ยงโชคนะครับ Inspect the mark โอ้โห ไม่ธรรมดาเลย หนึ่งต่อสี่อีกละ โอ้โห failure ก็ยังดีนะครับ ที่เป็นกะโหลกธรรมดา ไหนเราเสียอะไรไปปะอ๋อ ต้องสู้นะครับ อื้อหือ นี่นี่ดูมันพุ่งมานะครับเพื่อนๆ ไอ้เจ้าอ้วนนี่มันร้าย เนี่ยครับ ถือคลาดมาทำไมเนี่ยเพื่อน ฮะ หลบนะครับ ไอ้เจ้าอ้วน ไป ไอ้เจ้านี่มันเคลี้ยงโมโลโทมานะครับ ก็คือระเบิดขวดนะครับเพื่อนๆ เนี่ยดูมันเคลี้ยงมา จัดการมันซะ เออ อุ๊ย เจ้า อื้อหือ หลบนะครับ หลบ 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 มันบรรจุกระสุนอยู่ด้วยนะครับเพื่อนๆ ฟันมัน ฟันมัน ช่วงระหว่างที่มันกำลังบรรจุกระสุนนี่แหละครับ อือ หลบนะครับ ตอนที่มันเดินมา เออ นี่โจมตีข้างหลังมันนะครับ โห เยอะมากเลยอะ ไอ้พวกถือคลาดนี้ยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ หืม เยอะจริงยอมรับเลย ไอ้นี่เป็นพ่อครัวนะครับเพื่อนๆ โจมตีมัน เนี่ยครับ มันพุ่งมาแทงได้นะครับเพื่อนๆระวัง เราต้องหลบ ทีเดียวนายก็ตายแล้ว เออ โอ้โห กว่าจะชนะ สุดๆเลยอะ อันนี้ดีนะครับ ตัวคาถานี้ดีมากเลยเพื่อนๆ ชนะแล้ว หืม กว่าจะชนะ หืดขึ้นคอเหมือนกันน่ะ สุดๆเลยอ่ะ Ice Walker นี่มันจะเป็นยังไงนะเนี่ย เอา มีคนมาจอดเรือนะครับ ไอ้พวก pirate อีกละ แล้วมันก็จัดการเราอีกละ พวกนี้มันปืนไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆ อุ๊ย ปลานี้ต้องกะระยะดีๆนะครับ ปลานี้ต้องกะระยะมันกระโดดนะครับ เออ อุ้ยโดน ปลานี้แบบจริงๆเลยนะครับเพื่อนๆ ปืนนี้ก็ไม่เท่าไหร่นะครับ แต่ว่ามันยิงไกลได้นะครับเพื่อนๆ ต้องจัดการมัน นี่แหละ โอ้ยังไม่หมดอีก มันจะสตันนะครับ ถ้ามันโดนฟันมันจะสตัน เรียบร้อย โอ้โห เจ้าถือปืนนี้มาหลายตัวจริงๆเลยอ่ะ อุ้ยผมโดนจากตัวข้างหลัง อือหือ เจ้าพ่อครัวนี้ก็ร้ายจริงๆเลยอ่ะ มันจุกกระสุน มันจุกกระสุน ฟันมัน มันยิงมาแล้วนะ เพื่อนๆระวัง ต้องหลบนะครับ มันจุกกระสุนอีกแล้ว อืม โอ้ย กว่าจะชนะ โอ้ย เหนื่อยเลย โอ้โห ขวานนี้ damage น้อยอะ damage ไม่เยอะนะครับ ขวานเนี้ย เดี๋ยวเพื่อนๆก็ต้องเดินไปเรื่อยๆนะครับ นี่ เดี๋ยวผมชอบไปที่เป็น question mark นะครับ เพราะว่ามันจะเหมือนกับสุ่ม สุ่มภารกิจให้เรา อะไรเนี่ย อ๋อ มันมีสมบัติอยู่ในถ้ำนะครับ เราอยากจะเอาไปเท่าไหร่อ่ะ ผมเอาแค่บางอันก็พอ โอเค ถ้าเอาบางอันนี้มันจะมี success ให้เราเลือกเยอะนะครับ โอ้โห แล้วดูผมดิ ดวงแบบดีมาก ขนาดมันมีกะโหลกอันเดียวผมยังโดนน่ะ เพื่อนๆ ดวงแย่สุดๆเลยอ่ะ โอ้ เซ็งมากเลยเพื่อนๆ เนี่ยเราเลยต้องมานั่งสู้กับไอ้เจ้าพวก skeleton พวกนี้นะครับ อืม ตายซะหมด พวกนี้มันชอบฟื้นขึ้นมาอีกแล้วเห็นไหมครับ อุ้ย อืม มันจะกระโดดมา เอาซิ เอาซิ ดีที่มัน stun นะครับ เวลาเราฟันมัน ฟื้นมา เออ นั่นแหละ เอ้ย ต้องอ้อมไปด้านหลังมันจะดีที่สุดนะครับ เดี๋ยวมันฟื้นมาอีกแน่เลย ตัวไหนฟื้น อ่ะ ตัวนี้ฟื้น โอเค เจ้านี่ ร้ายร้ายร้าย มาสิมาสิมาสิมามา มาฟื้นตัวไหนฟื้นตัวไหนฟื้น ตัวนี้ฟื้นได้เลย เสร็จแล้วนะครับ โอ้โหดวงนี้แย่มากเลยอะ เอ้ยเปลี่ยนเกาะก็ได้นะครับอันนี้โอเคอยู่ เวลาเราขึ้นด่านใหม่อันนี้ชนะแล้วนะครับเราขึ้นด่านใหม่เนี่ย หมายถึงจะไปสู้กับบอสตัวใหม่นะครับเพื่อนๆมันจะเอาของของเราออกหมดเลยนะครับให้เรากลับไปเป็นค่าพื้นฐานนะครับเพื่อนๆ ไม่โอเคเลยนะเกมเนี้ย เพื่อนๆหาเงินได้เท่าไหร่เพื่อนๆหา อาหารได้เท่าไหร่หรือว่าเพื่อนๆใช้อาวุธอะไรที่ดีๆนะครับ ระหว่างเนี่ยเพื่อนๆที่เดินทางอยู่เพื่อนๆเจอ merchant พ่อค้าหรือว่าแม่ค้าดีๆแล้วเพื่อนๆซื้อมา พอเวลาเริ่มด่านบอสตัวใหม่เนี่ย มันลบออกหมดเลยนะครับ คือเหมือนให้เริ่มต้นใหม่เลยอะ ผมนี่เบื่อมากเลยอะ อื้อหือ ไป เออ มันไส้มัน มันยิงปืนนะครับหลบแล้วไปโจมตีด้านหลังมัน เรียบร้อยมาเด้ เจ้าพ่อครัวนี้ไร้นะครับ เนี่ยมันแทงเรานะครับเพื่อนๆ มันพุ่งมาแทงเราอะระวังนะครับ เนี่ยระวังนะครับเพื่อนๆ อุ๊ย เกือบ อุ๊ยโดน มันบรรจุกระสุนอยู่ หยุดสักทีนะเพื่อน เนี่ยครับมันพุ่งมาแทง พลาดนิดนึง นี่อะไรอ่ะ Wi-Fi นะครับอันนี้โอเค เหมือนอ่าอะไรยิงสักอย่างนะเพื่อนๆผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นอาวุธอะไรนะครับแต่ไม่ไม่อยากเก็บเพราะว่าค่าโจมตีมันไม่เยอะนะครับ พยายามหยิบหยิบเปลี่ยนอันไหนที่เป็นค่าโจมตีเยอะๆอันนี้คืออุปกรณ์นะครับเขาอยากจะได้เนี่ยครับของบางอย่างที่เนี่ยครับ organ grinder เพื่อที่จะให้เจ้าเต่านะครับ อืมก็คือในความหมายว่าเขาจะให้เราให้ช่วยเจ้าเต่านี้นะครับช่วยแบบไหนช่วยให้อาหารหรือว่าเอาจ่ายเงินแต่ผมจ่ายเงินดีกว่านะครับ เหมือนเขาเป็นนักพเนจรดนตรีนะครับเป็นดนตรี เป็นนักดนตรีพเนจร นี่มี success สามเดี๋ยวผมจะดวงแย่อีกละ เนี่ยดูดิหือ เอาใหม่ โอ้โหโกงกันปะเนี่ย เออขนาด success สามใบเลยนะผมยังเลือกผิดอีกอะ หมายถึงเลือกดวงไม่ดีเลยนะครับ ยังได้หัวกะโหลกอย่างเพื่อนๆเห็นแล้วเมื่อกี้ เซ็งเลยอะ เอาอีกละเอ้ยพวก เฮ้ยพวกโจรสลัดนะครับโจรสลัดที่มันชอบ วางระเบิดนะเพื่อนๆ เอาซี่เอาซี่เอาซี่ อันนี้มันจะใช้โมโลโทขว้างใส่เรานะเพื่อนๆระวังด้วยนะครับ แต่ดีที่ว่ามันเวลาเราฟันมันนะครับมันจะสตันนะครับอุ๊ยอืมเกือบ เอาซี่ อืมมันสตันนะครับ ระเบิดนี้หนีให้ได้นะครับเพื่อนๆ เนี่ยครับ เอ้ยไม่โดนน่ะ หยุดหยุดดิหยุด ไม่หยุดอ่ะเออหยุดสักที นั่นแหละเออระเบิดเพื่อนมัน เอ้าโดนเองอีกอ่ะหืม เอ้า โดนเองเลยนะครับ เอออยากกางเต็นท์แล้วอ่ะ แล้วก็เจอพ่อค้าด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ ตอนนี้ไม่เจอพ่อค้าแล้วก็กางเต็นท์ไม่ได้อีกอ่ะเซ็งเลย เพราะว่าพลังเลือดมันลดนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับเหลือแปดร้อยกว่าแล้ว เกมนี้พูดง่ายๆเมื่อกี้ผมลองดูแล้วเอ้ยมีพ่อค้าพอดีนะครับ เป็นพ่อค้าหรือแม่ค้าโอ้พ่อค้านะครับผมลองดูแล้วถ้าตายสองรอบก็คือ game over นะครับ game over ถ้าตายสองรอบ Dynamite grenade ไม่เอา อันนี้กางเต็นท์ นี่ medicine potion นะครับ โอเค ขอเลือดขอเลือดขอเลือดโอเค นี่ talent bonus นะครับ โหผมมีกางเต็นท์ตั้งสามอันเนี่ยเพื่อนๆ ไม่ธรรมดาเลยเก็บได้ดีนะครับแต่พอเวลาเข้าบอสตัวใหม่ของทุกอย่างหายหมดนะครับเพื่อนๆอันนี้ใช่ไหมใช่ไหม โอ้โหไม่ใช่นะครับ ไอ้เจ้านี่ บิลลี่เบเรลนะครับเพื่อนๆ โอ้โห อืม โมโลโท ออกไปไอ้เจ้าอ้วน เอ้ย โจมตีมันโจมตีมันโจมตีมัน ระวังนะครับจุดที่ถังเบียร์มันลงมาเพื่อนๆระวังด้วย ให้มันพุ่งไปให้มันพุ่งไป อุ้ยหลบหลบ เอาโดน อือหือโดนอีก ต้องหลบก่อน เอาพุ่งมา เออ อีกนิดเดียว อือเรียบร้อย ไป กลับไปโดนขังไว้เหมือนเดิมชนะแล้วนะครับ เมื่อกี้โดนไปต้องประมาณสามรอบเสียดายจัง นี่เราวาร์ปมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่กัน โอเคได้ curse อันนี้นะครับ อ่ะ accept เลย เพราะมันก็โอเคอยู่นะครับ ไปจุดนี้เลยแล้วกัน เดี๋ยวจะได้รีบเดินทางไปหา Ice Walker นะครับเพื่อนๆ ผี พวกผี อืม พวกผีนะครับ อืม โอ้โห มันโจมตีแรงเหมือนกันนะครับ อือหือ โจมตีแรงเหมือนกันนะเนี่ย ไป โอ้โห ยังไม่ชนะอีก โอ้ มาหลายตัวเหมือนกันนะครับ อือหือ ไอ้เจ้าธนู นี่ ฟันมัน ไป เกราะพังไปซะ โห ผีนี้มาคู่กับอันนี้เลยนะครับ นี่ เรียบร้อยชนะแล้ว โอ้โห กว่าจะชนะ เฮ้ย เดี๋ยวอันนี้ อันนี้อันไหนดีกว่านะครับ โอเค อันนี้น่าจะดีกว่า อือหือ อยากกางเต็นท์มากเลยอะ ชนะแล้วนะครับ ไม่ไหวเลยอะ กว่าจะถึง Ice Walker นี้ผมว่าผมเดี้ยงแน่เลย อ่ะ โอเค เราร้องเพลงนะครับ <laughs> จริงๆก็คือการทอยลูกเต๋านี่แหละครับ ถ้าทอยได้หน้าดีก็จบดีนะครับ โอเค จบดี นี่เราได้ talent bonus นะครับ เฮ้ย กางเต็นท์ กางเต็นท์ โอ้โห อัศวิน ไหนลอง ลอง <laughs> Beg for mercy นะครับ ก็คือว่าร้องขอความเมตตานะครับ เดี๋ยวลองดู โอเค โอ้ย ครึ่งครึ่งนะครับ มันให้เราเปิดไพ่ครึ่งครึ่ง เออ success นะครับ โอเค แสดงว่ามันเมตตาเรา <laughs> โอเค นี่เรา damage มาแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อนๆ อืม แต่เกราะแตกนะเนี่ย โอเค เราไปที่จุดวาร์ปนะครับ เดี๋ยวเปิดไพ่ อ๋อ โอเค ได้ความแข็งแรงนะครับ อ่ะ accept เลย energy มาขึ้นมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอ้โห เจ้าแบทแมนนะครับ มันมาโจมตีเรา แต่จริงๆพวกนี้มันเล่นงานไม่ยากนะครับ ถ้าเพื่อนๆรู้จังหวะมันหน่อย อุ๊ย อื้อหือ เนี่ยครับ อุ้ย เกือบ เนี่ยเนี่ยโดนลุมนะเพื่อนๆระวังนะครับ ระวังนะโดนลุม โอ้โห เมื่อกี้ผมโดนลุมเลยอะโอ้ มีหัวใจให้เก็บนิดนึงนะครับ ก็ยังดี ชนะแล้ว โอ้โห แต่เลือดลดรัวๆเลยเมื่อกี้เพื่อนเห็นใช่ไหมครับ งับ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  สุดๆเลยอะอ่ะ ไหนขอดูหน่อย โอ้ มาเจอแคมป์นะครับ set up camp เลย โอ้ ดีมาก อืม โอเค นอนเพื่อที่จะฮิวตัวเองหน่อยนะครับ ดูว่าได้อะไรอีก อ๋อ อือหือ เราจะให้อะไรดี ให้เงินดีกว่าเนาะ เสียเงินไปสิบห้าเหรียญนะครับ มันมีการ์ดก็คือเป็นคนที่คอยเฝ้าอยู่ที่นี่นะครับเพื่อนๆ โอ้ พวก skeleton อีกแล้วอะ พวกโครงกระดูกนะครับ อื้อหือ อยู่ๆก็พุ่งมาอีกเลยอะ พวกนี้มันร้าย เฮ้ย โอ้โห เมื่อกี้มันเหมือนมันจะฟันมาเลยอะ อุ๊ย มันเงื้องดาบมาแล้ว อื้อหือ โจมตีมัน โจมตีมัน เอาฟันลงมา มันเชื่องช้านะครับพวกนี้ อุ้ยโดน อื้อหือ ประมาทไปนิดนึง โอ้ใส่เกราะหนามาก เพิ่งเคยเจอนะครับ เอามาสิ มา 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 ไอ้พวกธนูนี้มันร้ายนะครับเพื่อนๆ ยังไงถ้าเจอแล้วก็ต้องฆ่ามันก่อนนะครับ หลบให้ดีนะครับ อืม เป็นไอ้เจ้านี่นี่เอง มันใส่เกราะมา นี่ ฟาดมัน ถ้าเวลาเราหลบได้ในจังหวะที่ถูกต้องนะครับ ตัวของเราก็จะมีพลังพิเศษนะครับ ในการโจมตีที่รุนแรงนะครับเพื่อนๆ โอเค โอ้โห เหลือเลือดแปดร้อยกว่า ชนะแล้วนะครับ จะไหวไหมเนี่ย ไอ้เจ้า Ice Walker นี่มันร้ายขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ไปสู้กับมันเลย ถึงแล้วนะครับ Ice Walker เนี่ยครับ โจมตีมัน อืม ดูซิว่ามันจะเจ๋งแค่ไหน ไอ้เจ้านี่ Ice Walker นะครับ ในที่สุดก็เจอมัน อุ้ย โอ้โห โอ้ อุ้ย อะไรอ่ะ อ๋อ ตกใจ อืม ล้ม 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 อย่างนี้ก็เสร็จ โอ้ โอ้โห เกือบ เดี๋ยว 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 เฮ้ย ต้องหลบให้ดีนะครับ ยิงมาแน่เลย เอาไป อื้อหือ มันร้ายจริงๆเจ้านี่ เหนื่อยเปล่าเมื่อกี้ เฮ้ย โอ้โห โอ้โห ยังยิงไม่ได้ เอ้ย เกือบ เอาไป มันตายแล้วนะครับ อื้อหือ เลือดผมก็เกือบไม่รอด เย้ ชนะแล้วนะครับ Ice Walker เพื่อนๆ โห พลังมันร้ายมากเลยอะเจ้านี่ โหดเหมือนกัน Skeleton King นะครับ เป็นราชาโครงกระดูกนะครับเพื่อนๆ นี่คือ unlock แล้วนะ นี่คือบอสตัวสุดท้ายนะครับ สุดๆเลยอะ โอ้โห โอ้ย โอเคนะครับเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ อันนี้ก็ยังปิดอยู่เลยอ่ะ มันยังไม่เปิดนะครับ แต่นี้เปิดแล้ว ซึ่งผมอัพเต็มหมดแล้วนะครับ ก็สำหรับเนี่ยครับ Undead ก็คือพวกอมตะนะครับ ผมฆ่าเจ้า Ice Walker เสร็จแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นเจ้านี่นะครับ Skeleton King นะครับเพื่อนๆ เป็นราชาของโครงกระดูกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันในคลิปหน้านะครับเพื่อนๆ โอเคนะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามรับชม MaMoCh Channel วันนี้ผมให้เพื่อนๆมาเล่นเกมนี้นะครับ แล้วฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ผมกับ MaMoCh Channel ด้วยนะครับ ในเกม Knights of the Braveland นะครับเพื่อนๆ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ